สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมอยู่ในรถ Isuzu MU-X นะครับกับจอตรงรุ่นระบบ Android พร้อมกล้องรอบคันนะฮะถูกติดตั้งลงในรถรุ่นนี้เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับการใช้งานเป็นแบบไหนไปชมกันดีกว่าครับ ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนะฮะนี่คือจอตรงรุ่นนะฮะในรถ Isuzu MU-X ถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะอันนี้สามารถทัชสกรีนนะครับดูมุมมองของตัวกล้องรอบคันได้นะฮะที่มองมุมมองเห็นด้านซ้ายนี่คือมุมมอง Bird Eye View นะฮะก็คือรอบคันนั่นเองนะครับนอกจากนั้นยังทัชสกรีนนะครับแตะดูมุมมองกล้องแต่ละตัวได้เนี่ยครับกล้องซ้ายกล้องขวากล้องหน้ากล้องหลังนะครับตรงส่วนนี้เราสามารถที่จะ ดูเนี่ยนี่ฮะมุมอับบริเวณล้อด้านหน้าซ้ายแบบนี้นะครับหรือว่าจะไปดูในส่วนของล้อหน้าขวานี่ฮะแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือความเจ๋งของตัวกล้องรอบคันนอกจากนั้นตัวจอที่เป็น Android นะครับสามารถใช้งานในส่วนของ Google Maps ได้ด้วยแบบนี้นะครับใช้คำสั่งเสียงได้ ไปสนามบินสุวรรณภูมิ นี่นะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับตัวจอแรม6 ROM
เมื่อแยกเป็นเป้าจะยังเปลี่ยนหมายเลข 3344 และเลี้ยวซ้ายหลังจาก Google Map
128 นี่นะครับ กด Home ออกมาเราย่อแผนที่ลงมาแบบนี้นะครับยังไปสามารถเล่นแอปพลิเคชันอื่นได้นะครับลากแผนที่แบบนี้ไปเข้าใช้งานในส่วนของ
Express
YouTube แบบนี้นะครับนี่ฮะ ฟังเพลงไปด้วยใช้ Google Map ไปด้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะแบ่งครึ่งหน้าจอนะครับตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยนะครับ จะตัดไปในส่วนของตัว กล้อง รอบคันนะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ฮะถ้าเข้าเกียร์ D หรือว่าเกียร์ P ก็จะกลับมาในส่วนของตัวจอนะครับนอกจากนั้นในส่วนของตัวจอนะครับยังมีแอปพลิเคชันอื่นๆให้เล่นอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Netflix นะครับ Spotify หรือว่า Look TV นะครับดูทีวีออนไลน์นะครับรวมถึงยังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้อย่างหลากหลายเลยครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมนะครับกับจอ Android ตรงรุ่นในรถ Isuzu MU-X นะครับพร้อมกล้องรอบคันบอกเลยภาพคมชัดมากๆการใช้งานไหลลื่นนะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยแล้วก็รวมถึงการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมอย่างมากมายนะครับสนใจสอบถามได้ที่ Mirage Audio สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทร 02 ครับ 3834555 หรือว่าพิมพ์ @ ตามด้วย Mirage Audio นะครับก่อนจากการฝากกดติดตาม Facebook YouTube กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆวันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปแล้วกับรถ Isuzu MU-X ป้ายแดงคันนี้พบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ